สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับความยาวที่ไม่ใช่ความยาวที่เป็นมาตรฐานนะคะ ในการวัดสิ่งของต่างๆแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการวัดความยาวที่เป็นหน่วยวัดมาตรฐานก็คือเซนติเมตรนั่นเองนะคะ หลังจากรอบที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการวัดโดยใช้สิ่งของรอบตัวเป็นหน่วยกลางในการวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นโต๊ะ1ตัว เราอยากรู้ว่ายาวเท่าไหร่ เด็กผู้หญิงใช้อะไร ใช้หลอดเป็นหน่วยกลางในการวัดความยาวของโต๊ะนะคะ ได้8หลอด แล้วเด็กผู้ชายใช้ไม้ไอศครีม วัดความยาวของโต๊ะนะคะ ได้ที่ 12 อัน แต่เราไม่สามารถนำผลของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ เด็กผู้หญิงก็จะเปรียบเทียบการวัดของเด็กผู้หญิงเพราะใช้หน่วยเดียวกันนะคะ เด็กผู้ชายก็จะเปรียบเทียบได้เฉพาะของเด็กผู้ชาย เพราะใช้หน่วยเดียวกัน ดังนั้นเราถึงต้องมีหน่วยวัดที่เป็นมาตรฐานขึ้นมา เพื่อที่จะให้เราทราบว่าสิ่งของเหล่านั้นยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้คำตอบเหมือนกันด้วยนะคะ ถึงจะวัดจากคนละที่นะคะ ตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวที่เป็นหน่วยมาตรฐานนะคะอย่างเช่นอะไรเอ่ย 1ก็คือไม้เมตร นะคะ ไม้เมตรใช้วัดความยาว สายวัดตัว เด็กๆจะเห็นตามร้านตัดเสื้อผ้าใช่ไหมคะ แล้วก็สายวัด ชนิดตลับนะคะ แล้วที่ใกล้ตัวเด็กๆคืออะไร ไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ เด็กๆหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาดูนะคะ ไม้บรรทัดของเด็กๆจะมีขีดอยู่ทั้งหมด2ฝั่งใช่ไหมคะ อีกฝั่งนึงจะเป็นขีดเล็กๆที่ชิดกันนิดนึงนะคะ เราจะเรียกการวัดของฝั่งนี้ว่าเซนติเมตร แล้วฝั่งตรงข้ามที่ห่างกันออกมานิดนึงก็จะเป็นนิ้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาจะเรียนรู้เกี่ยวกับ การวัดเป็นเซนติเมตร นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าความยาว1เซนติเมตรเป็นยังไง ก่อนอื่นเราก็ต้องมีไม้บรรทัดเลยใช่ไหมคะ แล้วต้องมีอะไรเอ่ย จุดเริ่มต้น เสมอนะคะ ในการวัดทุกครั้งเราจะมีจุดเริ่มต้นเสมอนะคะ ก็คือ0เป็นจุดเริ่มต้น แล้ว1เซนติเมตร เป็นความยาวจากไหนไปหาไหนเอ่ย ก็คือจาก0ไปหา1นั่นเองนะคะ ซึ่งในช่องตัวนี้จะมีเส้นเล็กๆอยู่ประมาณ10เส้น ก็คือ1เซนติเมตรนะคะ1เซนติเมตร เราสามารถเขียนเป็นตัวย่อได้ก็คือซอโซ่จุด มอม้าจุด ก็อ่านว่าเป็นเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ บางทีเราใช้ตัวเต็มในการเขียนสมุดพื้นที่เราไม่พอเราใช้ตัวย่อได้นะคะ เรามาดูกันว่าจำนวน1เซนติเมตรหรือการวัดเป็นเซนติเมตรเราสามารถใช้ได้ยังไงแล้ววัดกับอะไรได้บ้างนะคะ แล้ววัดได้ยังไงนะคะ ถ้าครูจอยอยากรู้ว่าดินสอแท่งเนี้ย ยาวกี่เซนติเมตร ก่อนอื่นเลยเราต้องมีอะไรคะ มีสิ่งที่ใช้วัดครูจะใช้อะไรใช้ไม้บรรทัดเลย แล้วเวลาในการวัดเราต้องมีอะไรเอ่ย จุดเริ่มต้น แล้วก็จุดสิ้นสุด นะคะ มองจากตรงนี้เด็กๆมองที่ไม้บรรทัดเด็กๆก็จะเห็นแล้วล่ะว่าเป็นความยาวของไม้บรรทัดกี่เซนติเมตรใช่ไหมคะ เรามาดูก่อนว่าใช่จริงไหม1 2 3 4 5 6 เด็กๆจะเห็นได้ว่าดินสอแท่งนี้ยาว6เซนติเมตร เห็นไหมคะเรามาดูกันอีกว่าเด็กๆจะจำได้ไหมนะคะว่าในการวัดวัดยังไง พู่กัน เหมือนเดิมเลยในการวัดเราต้องมีอะไรคะ จุดเริ่มต้นแล้วก็ จุดสิ้นสุด พู่กันยาว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เห็นไหมคะ12เซนติเมตร นะคะ12เซนติเมตรหรือเรามาดูตรงขีดตรงนี้ได้เลยที่เป็นเลข12นะคะจะเห็นได้ว่าพู่กันยาว12เซนติเมตรนะคะต่อไปครูจอยอยากรู้ความยาวของสิ่งของ4อย่างเนี้ย นะคะก็มีดินสอช้อนชายางลบ แล้วก็กรรไกร นะคะ ความยาวต้องมีอะไรเอ่ยจุดเริ่มต้น เห็นไหมคะในการวัดทุกครั้งครูจอยจะย้ำว่าต้องมีจุดเริ่มต้นเดียวกันนะคะ แล้วอันนี้ครูจอยอยากรู้ว่าดินสอยาวเท่าไหร่ ดินสอยาวกี่เซนติเมตรคะเด็กๆมาดูจุดสิ้นสุด เรามีจุดเริ่มต้นแล้วเรามาดูที่จุดสิ้นสุดสิ้นสุดที่เลข6เพราะฉะนั้นดินสอยาวกี่เซนติเมตรคะ6เซนติเมตรแล้วถ้าครูจอยอยากรู้ว่าช้อนชายาวเท่าไหร่ล่ะคะ เด็กๆมองดูที่ช้อนชาสิคะ ช้อนชาจุดเริ่มต้นที่0จุดสิ้นสุดที่เลข8เพราะฉะนั้นช้อนชายาว8เซนติเมตรและเด็กๆบอกครูจอยได้ไหมคะว่ายางลบยาวเท่าไหร่ ลองบอกคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ด้านข้างดูนะคะว่ายางลบยาวเท่าไหร่เอ่ย ยาวที่3เซนติเมตรถูกต้องไหมคะ ต่อไป ครูจอยอยากรู้ว่ากรรไกรยาวกี่เซนติเมตรคะ กรรไกรยาวทั้งหมดที่12เซนติเมตรนะคะ ครูจอยอยากรู้ว่า อะไรยาวที่สุดคะ กรรไกรยาวที่สุดยาวเท่าไหร่เอ่ย บอกได้ไหมคะ12เซนติเมตรแล้วอะไรสั้นที่สุด บอกได้ไหมคะ เด็กๆก็จะมองเป็นยางลบสั้นที่สุดสั้นกี่เซนติเมตรคะ3เซนติเมตรใช่ไหมคะเด็กๆจะเห็นได้ว่าถ้าเราวัดความยาวโดยใช้เครื่องมือที่แต่ละคนกำหนดขึ้นเองผลการวัดที่ได้มันจะไม่ตรงกันนะคะ ทำให้เราจึงต้องใช้เครื่องมือที่เป็นหน่วยมาตรฐานเหมือนกันนะคะ มาใช้ในการวัดเราจะได้ คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ตรงกันนะคะเซนติเมตรก็เป็นหน่วยมาตรฐานอย่างหนึ่งที่ใช้บอกความยาวหรือความสูงได้ โดยจะมีอักษรย่อว่าซอโซ่จุดมอม้าจุดก็คือเซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ลองให้เด็กๆลองใช้ไม้บรรทัดไปวัดความยาวของสิ่งของแล้วบอกผู้ปกครองดูนะคะว่าเด็กๆสามารถวัดได้ถูกต้องไหมให้ผู้ปกครองช่วยตรวจสอบด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ